ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องสมัยบุฟเฟ่อีกเช่นเคยครับวันนี้ฮะก็มีสาระความรู้ดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผมเห็นใครหลายๆคนนะครับคอมเมนต์ถามเรื่องนี้กันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีเจ้าของรถนะครับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับใครจะเป็นเจ้าของรถคนต่อไปและนะฮะ เราจะโอนรถคันนี้ได้อย่างไรนะครับโอเคผมก็จะมานะครับพูดนะครับเรื่องนี้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็จะต้องขอบอกเลยว่านะครับผมเคยทำเคสกรณีนี้นะครับให้กับลูกค้าเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ แต่นะฮะแต่จะเป็นเคสที่เกี่ยวกับนะครับกรณีที่บิดานะครับของเขานะครับได้เสียชีวิตแล้วเขาไปร้องต่อศาลมีหมายศาลมาเรียบร้อยแล้วผมทำแค่ทอดที่จะโอนต่อจากนั้นนะครับก็พอจะทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับแต่นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการรายละเอียดเชิงลึกหรือ ดีเทลลึกๆเนี่ยนะครับก็พอที่จะนำ คลิปของผมเนี่ยนะครับเป็น guideline ได้นะครับผมไม่อาจจะทำให้มันแบบกระชับแล้วก็เที่ยงตรงที่สุดเพราะว่านะครับในแต่ละเคสนะครับกรณีเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละเคสเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับและส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยได้มีประสบการณ์ตรงที่ว่า ต้องไปสืบทอดมรดกจากทายาทหรืออะไรยังไงผมก็เลย ทำได้แค่นะครับหาข้อมูลมาให้เป็นข้อเท็จจริงที่สุดแล้วให้กระชับที่สุดสื่อสารมาให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจที่สุดอันนี้ผมต้องขอยอมรับกับเพื่อนๆก่อนนะครับก็ขอให้ฟังเป็น guideline และแนวทางแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เจ้าของรถเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับและเขาเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำ พินัยกรรมกันอยู่แล้วนะครับหรือ กระทันหันอะไรนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเจ้าของรถและจะโอนรถ ต่อไปเนี่ยนะครับมันมีอยู่2ลักษณะนะครับ2ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกนะครับหรือแบบแรกนะครับเราไปร้องขอที่ศาลนะครับแบบที่2เราไปที่สำนักงานขนส่งนะครับตามพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ให้เขาทำหนังสือไปที่สำนักงานเขตนะครับที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าสองแบบนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือไปเยี่ยมชมทางแฟนเพจผมนะครับโอเคนะฮะ แบบที่1นะครับแบบที่1ทุกคนฟังเป็นนะครับ guideline คร่าวๆนะครับแบบที่1เนี่ยนะฮะ เรานะครับทายาทนะครับโดยชอบธรรมโดยสายเลือดทายาทที่ใกล้ชิดที่สุด สามีภรรยา ลูกพ่อกับแม่เนี่ยประมาณนี้ครับที่ใกล้ชิดนะเราว่าผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วแหละว่า ทายาททางสายเลือดอะไรเนี่ยใกล้ชิดเรียงลำดับจากไหนไปไหนนะครับเอาที่เราจริงๆแล้วมันก็คือตามสโคปนะครับที่เราเข้าใจกันเลยนะฮะ ไปร้องขอที่ศาลนะครับไปร้องขอที่ศาลก็เอกสารก็โดยปกติฮะนะครับใบมรณบัตรนะครับถ้าเป็นสามีภรรยาก็นะครับ ใบ มงคลสมรสนะครับถ้าเป็นบุตรธิดาก็ ใบสูติบัตรใบเกิดนะครับแล้วก็ คนที่ไปยื่นหรือทายาทที่ไปยื่นก็สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรนะครับเอกสารนะครับโดยปกติอยู่แล้วนะครับเราน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละนะครับเราก็ไปที่ศาลนะครับเดี๋ยวศาลเนี่ยเขาก็จะ ออกเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น ใบผู้สืบทอดมรดกอะไรประมาณนี้ให้แล้วกันนะครับส่วนขั้นตอนการ สืบทอด การดูนะครับ ถ้า เราไม่ได้มีทายาทเยอะหรือทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เยอะ หรือไม่ได้มีการนะครับฟ้องร้องกันแย่งชิงกันนะครับอันนี้ผมต้องขอพูดตรงๆเลยนะครับเรื่องมันจะจบง่ายครับก็ตามที่ผู้รับมรดกที่สืบทอดนะครับไปเลยนะครับอาจจะเป็นนะครับที่บอกไปสามีภรรยาลูกหรือพ่อแม่นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะพูดภาษากลางๆเลยเรารู้กันอยู่ดีแล้วแหละครับพอไปศาลปุ๊บนะครับถ้าไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่ได้แย่งกันหรือไม่ได้มีใครฟ้องร้องใครอะไรยังไงเนี่ยเรื่องก็จะจบง่ายอย่างที่ผมบอกไปนะครับศาลเขาก็จะให้ หนังสือเป็นคนนี้เป็นผู้ รับรองมรดกเป็นเจ้าของรถคันนี้คนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านแต่ละคนจะยื่นใครหรือเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะเป็นอะไร คนนั้นอายุเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมไม่อาจจะลงลึกๆได้ที่ผมบอกนะครับผมมาบอกเป็นไกด์ไลน์แล้วกันเนาะนะครับโอเคอ่ะขั้นตอนเสร็จที่ศาลให้หนังสือนะครับผู้สืบทอดมรดกมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกระดาษ ทางราชการนั่นแหละฮะที่ผมเห็นนะเขาก็จะลงว่าทรัพย์สินของผู้นี้ที่เสียชีวิตไปนะครับตอนนี้ได้ โอนทรัพย์สินอันนี้ให้คนนี้นะครับเราก็ถือใบตัวนี้แหละครับ ไปที่ขนส่งฮะ ไปโอนรถตามปกติเลยครับก็มีใบผู้สืบทอดมรดกนะครับติดใบมรณบัตรไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็สมุดคู่มือรถนะครับเล่มทะเบียนนั่นแหละนะครับแล้วก็ใบคำขอโอนรับโอนครับไอ้ใบคำขอโอนรับโอนเนี้ยนะครับ มันก็จะถูกเขียนข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้ไปทำด้วยตัวเองก็หนังสือมอบอำนาจนะครับก็คือโอนรถตามปกติเลยนะครับผมได้ทำคลิปโอนรถไปแล้วนะครับก็นำรถเข้าตรวจสภาพแล้วก็โอนได้เลยนะครับก็จ่ายค่าธรรมเนียมค่าอะไรไปก็นะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับผู้ รับรองมรดกผู้แทนมรดกตามทายาทนะครับอย่างถูกต้องนะครับตามกฎหมายต่อไปนะครับ ส่วนนะฮะ กรณีที่2เนี่ยนะครับกรณีที่2เนี่ยนะครับเรานะครับเดินทางไปที่ขนส่งก่อนนะครับตอนแรกไปศาลถูกต้องไหมฮะตอนแรกไปศาลไปร้องขอนะครับกรณีที่2เนี่ยเราไปขนส่งนะครับขนส่งเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบเอกสารตรวจสอบรถว่าเป็นชื่อของนี้จริงไหมข้อมูลรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะออกหนังสือให้เรานะครับไปยื่นที่สำนักงานเขต ตามพื้นที่ที่ผู้เสียชีวิตนะครับอาศัยอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับก็ มันจะมีหนังสือเนี่ยให้ทายาทเนี่ยนะครับถือไปนะครับ ก็พอไปถึงสำนักงานเขตเนี่ยนะครับเขาก็จะเหมือนแปะประกาศไว้นะครับประมาณ30วันนะครับถ้าไม่มีทายาทคนไหนนะครับมาเขาเรียกอะไรอะ มาแย้งหรือมาโต้หรือว่ามาแบบ อะไรอะมาแย้งอะนะครับก็ เขาก็จะออกเรียกออกหนังสือมาต่อไปนะครับผมไม่จำไม่ได้ว่านะครับมันกี่วันเขาถึงจะออกหนังสือเพื่อที่จะไปโอนนะแต่อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นคลิปเลยว่าขั้นตอนที่2เนี่ยจะนานมากนะครับเพราะว่ากว่าสำนักงานเขตจะปิดประกาศไว้นะครับกว่าเขาจะทำหนังสือเนี่ยกว่าเขาจะเรียกนะครับมันก็นานอยู่นะครับก็ถ้าเขาเรียกมาปุ๊บนะครับ เราก็เหมือนขั้นตอนแรกนะสื่อหนังสืออันนั้นไปแล้วก็มาประกบกับชุดโอนชุดอะไรก็เข้าโอนรถตามปกติจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรยังไงไปนะครับ โอเคก็โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นต้องย้ำอีกครั้งว่านะครับเป็นนะครับแค่ guideline คร่าวๆนะครับส่วน detail ลึกๆหรือเงื่อนไขขั้นตอนลึกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละท่าน ก็ไม่เหมือนกันครับผมไม่อาจจะบอกได้ว่า มันจะต้องอะไรยังไงเราบอกได้แค่ว่าไปที่ไหนเอกสารมีอะไรนะครับและมันเป็นขั้นตอนยังไงมันก็ง่ายฮะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ มันก็จะมีอยู่2ที่ที่เราต้องไปนะครับ ศาลกับขนส่งนะครับไปศาลเพื่ออะไร เพื่อเอาหนังสือรับรองมรดกมาแนบกับชุดโอนแค่นั้นนะครับขั้นตอนที่2ก็ เราต้องไปอะไรนะสำนักงานเขตอำเภออะไรเงี้ยนะครับเพื่อเอาหนังสือตัวนั้นมาแนบกับ อะไรนะชุดโอนนะครับประมาณนี้เราให้มองเป็นสโคปคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยๆลง detail ลึกๆไปลึกๆไปว่าไปศาลแล้วเขาต้องการอะไรนะครับ ผมต้องบอกไว้เลยว่านะครับจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า เขาใช้อะไรและเราต้องทำอะไรนะครับเราไม่อาจจะ นอนดูคลิปแล้วรู้ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าดูคลิปผมแล้วรู้ได้เนี่ยไม่ได้แน่นะครับถ้าเรื่องพวกนี้เราต้องไปสถานที่นั้นๆครับสละเวลาไปนิดนึงนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับให้คำตอบให้ข้อมูลอย่างเที่ยงตรงแน่นอนนะครับผมขอย้ำไว้เลยนะฮะ ทีนี้เราพูดถึงนะครับอ้าวแล้วถ้าเราไปซื้อรถหรือจะไปซื้อรถแล้วในเล่มเนี่ยเจ้าของได้เสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะทำยังไงล่ะนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องที่2นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านะฮะ ก็ต้อง ตาม step ฮะก็ต้องให้เจ้าของรถเนี่ยดำเนินการให้เราก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นคลิปนี่แหละนะครับถ้าเขายอมเสียเวลาก็ดีแต่ถ้าเขาไม่ยอมเสียเวลาหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็ ต้องปล่อยไปนะครับเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ลำบากนะครับเพราะหนึ่งเลย เราไม่มีใบมรณะบัตรอะไรเงี้ยเราต้องสืบทอดทายาทอะไรมันก็ผมว่ายาก ยากครับต้องให้ทางทายาทเขาทำให้เสร็จก่อนนะครับก็มีเยอะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกรถ 2T รถเก่าๆที่ว่าสมัยนี้วัยรุ่นหรือว่าอะไรเนี่ยที่นิยมเอามาแต่งกันนะครับส่วนใหญ่แล้วรถพวกนี้อายุ 30 35 ปี 40 ปีเนี่ยนะครับ เอกสารหรือเจ้าของเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับส่วนใหญ่นะฮะ ก็ต้องดูในจุดนี้ด้วยนะครับโอเคหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแหละนะครับขอย้ำนะครับเป็น guideline นะครับเป็น guideline นะฮะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ detail ลึกๆเนี่ยนะครับฟัง guideline จากผมนะครับแล้วก็เลือกเอาจะเอาแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 แต่แนะนำไปแบบที่1นะครับไปร้องต่อศาลนะครับไปร้องต่อศาลก็ดูว่านะครับผู้รับมรดกต่อไปเนี่ยที่เป็นทายาททางสายเลือดเนี่ยจะเป็นใคร ก็ดูนะครับดูเอานะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะก็ถ้ามันไม่ ครบถ้วนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ที่คลิปนี้ด้วยนะครับหรือนะครับมีเพื่อนๆท่านใดนะครับเคยนะครับผ่านประสบการณ์ตรงนี้มานะครับรบกวนนะครับ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้หรือ ถ้าผมขั้นตอนใดกล่าวผิดไปหรือไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ให้ความรู้ติติงกันได้นะครับ วันนี้ก็ทางช่องสมายบุฟเฟ่ของผมเนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เนี่ยคลิปหน้า EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ